ยุ่งอะไรวะ อย่ายุ่งดิไอ้เหี้ย แล้วจะยุ่งกับแฟนคนอื่นทำไมอะ แล้วเป็นเหี้ยอะไรกับกูอะไฟปะล่ะไอ้เหี้ยมา ขอบคุณนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวก่อนนะฮะ คลิปยังไม่จบดูต่อเลยนะครับ เธอเป็นใครอะ มาเล่นมินิเกมของฉันเถอะ ถ้าเล่นไม่ผ่านก็ไปเล่น Hide and Seek กัน คิดกับอุกอิกยังไง เขารัก ผิด เขาไม่ได้รักแก 2คิดว่าตัวเองหล่อไหม ห้ามตอบผิดเกิน3ข้อนะจ๊ะ กูหล่อมาก เด็กปัญญาอ่อนค่ะเนาะชอบแย่งแฟนคนอื่นนะคะ คิดกับมินามิอย่างไร มันไม่หล่อ มันไม่สวย ผิดค่ะ มึงต่างหาก โอเค เล่นเกมซ่อนแอบกัน แล้วห้ามเถียงนะจ๊ะ 1 10รู้นะว่าอยู่แถวนี้ล่ะ หาแล้วนะ เจอละ จะมีอะไรพูดก่อนตายไหมจ๊ะ ผมผิดไปแล้ว ผมขอโทษ มันสายไปแล้วสินะ ไม่เป็นไรจ้ะ ให้อภัยได้ ก็จบไปแล้วนะคะ ตอนแรกก็ว่าจะฆ่านั่นแหละค่ะ แต่ว่าคือสงสารนะคะ ไม่ไหว ก็มี OC ใหม่นะคะ นี่ OC ใหม่ค่ะ ถ้าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็อยู่ในชุมชนเอา